วันนี้มาทำ beef pulao กันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนเลยค่ะ อันดับแรก ตามด้วยกระเทียมแอนขิงนะคะ สับสับสับนะคะ เริ่มออกสีเหลืองๆแล้วนะคะ ใส่เนื้อลงไปค่ะ เนื้ออันนี้ที่เราต้มด้วยหม้อแรงดันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ยุ่ยๆค่ะ เวลาเราทานจะได้ไม่ติดคอ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ น้ำก็ได้จากหม้อน้ำในหม้อต้มแรงดันเรานะคะ ใส่ลงไปนิดนึง ผักชีนะคะ ผักชีโขลกละเอียดเม็ดผักชี มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศผ่าครึ่งนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปแล้วปิดฝานะคะ รอประมาณ 5 นาที ตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เราจะเอาเปลือกมะเขือเทศออกค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วเราจะเอาออกง่ายค่ะ ก็แค่ใช้ที่คีบออกเลยนะคะ จากนั้นใช้ตะหลิวนะคะ บดบดบดมะเขือเทศให้ละเอียดนะคะ เพราะถ้าเราต้มไว้ 5 นาทีแล้วมะเขือเทศจะละเอียดง่ายขึ้นค่ะ เสร็จแล้วใส่เกลือนะคะ ใส่ได้ตามใจชอบค่ะ ชอบเค็มมากก็ใส่เยอะ แต่ว่ากะเอานะคะ ถ้าใส่มากเกินไปเดี๋ยวเค็มค่ะ อันนี้ผงการัมมาซาล่านะคะ บางเขาบอกว่าถ้าใส่อันนี้แล้วกลิ่นเนื้อมันจะไม่ฉุนค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ อันนี้ใส่เครื่องแกงข้าวหมกนะคะ ข้าวหมกไก่ค่ะ วิธีทำคล้ายๆกับข้าวหมกไก่ค่ะ ให้เราเปลี่ยนมาเป็นเนื้อแทนค่ะ ผัดเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ คนให้ละเอียด ใส่ยี่หร่าลงไปนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ถ้าเสร็จแล้วตามด้วยข้าวนะคะ ข้าวล้างให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้ใช้ข้าวบาสมาตินะคะ พอดีบางเพิ่งกลับมาจากปากีสถานซื้อข้าวมาถุงหนึ่งค่ะ 5 กิโลค่ะ อันนี้ผัดข้าวกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ จะได้ mix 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 ให้เข้ากัน
Then we must give care for 5 minutes.
ปิดฝาไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ รอน้ำเดือด
Now a little check. It's fine or not, then I have to put green chili.
เช็คข้าวหน่อยนึง แล้วก็ใส่พริกเขียวค่ะ พริกหยวก ใส่พริกลงไปแล้วรอน้ำเดือดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สัก 5 นาทีค่ะ
Must put coriander.
ค่ะ สุดท้ายใส่ผักชีค่ะ ผักชีหั่นฝอยไว้ไปนะคะ เช็คดูข้าวด้วยนะคะว่าเมล็ดข้าวเราเริ่มเปื่อยได้ที่แล้วคือใกล้สุกแล้วประมาณ 75% เนี่ยค่ะ ใส่ผักชีสุดท้ายแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ รอจนข้าวสุกนะ คะ
I make fire too much low.
แต่
For 10 to 15 minutes.
เปิดไฟให้อ่อนที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ เช็คดูนะคะ ข้าวสุกได้ที่หรือยัง
Yes, it's done.
ค่ะ ตอนนี้ข้าวสุกได้ที่แล้วนะคะ พร้อมทานแล้วค่ะ
Ready.
มาลองชิมกันดูค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง
Wow, beef become too much soft.
Very good.
Right. อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Please subscribe, like, share our channel. ขอบคุณครับ。